กระซิบบอกเราสวัสดีค่ะ รถกระบะ Toyota Hilux Revo ปี 2018 นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงค่ะ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี ตัว E เป็นรถยนต์ตัวท็อปค่ะ สวยใสมีเสน่ห์น่าใช้พร้อมขับวิ่งทางไกลได้สบายนะคะ ไม่ว่าท่านจะเอาไปใช้งานอะไรค่ะ รถสวยแบบนี้นะคะ จับจองไปไม่มีผิดหวังค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล เป็นรถมือเดียวป้ายแดง รถกระบะบ้านๆ สภาพสวยพร้อมขับได้เลย แคปเปิดได้ด้วยนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ พวงมาลัย power นะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ มีแอร์แบ็ก ใช้งานได้ครบปกตินะคะ สวยใสมีเสน่ห์ 249,000 บาท สนใจนัดดูรถด้วยตนเองกันได้ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางกันด้วยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ